ในที่สุดเราก็ย้ายรกรากมาอยู่ตรงนี้กันแล้วนะครับ
ครับผม
กับเอ่อด็อกเตอร์จิ๊บนะฮะ
ฮะ
ด็อกเตอร์เปล่า
ยังค่ะยังค่ะ
ยังไม่ใช่ด็อกเตอร์นะครับแต่ว่าอุตส่าห์มาวันนี้เพื่อมาตรวจดินให้เรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ่อทำงานอยู่ที่ไหน
นะฮะเอาคำถามความสำคัญก่อนเลยครับคุณจิ๊บครับคุณจิ๊บมีแฟนหรือยัง
อ๋อยังค่ะ
อะไรมึงเป็นอะไรมึงสอกทำไมฮะ มึงสอกทำไม
คุณจิ๊บครับ
ครับ
ดินที่เราเอามาเนี่ยนะครับมาจากจังหวัดอะไรครับ
อ่าฉะเชิงเทราฮะ
ฉะเชิงเทราใส่มาเรียบร้อยแล้วนะครับและ
ค่ะ
ที่เรากำลังจะทำเป็น wynn farm ฮะ
ครับผม
ค่ะ
วิธีการตรวจสอบดินว่ามันมีคุณภาพพอที่จะทำเกษตรไหมเนี่ยมันต้องเริ่มต้นยังไง
ค่ะก็ ตอนแรกนะคะก็คือมีการเก็บตัวอย่างดินนะคะก็คือมาตรวจวิเคราะห์
อืม
นะคะเพื่อหาแร่ธาตุในในดินก็คือ ดูทั้งในเรื่องของแร่ธาตุแล้วก็ค่าความเป็นกรดเป็นด่างของดินนะคะ
โอเคแล้วตอนที่เราระหว่างเราปลูกปลูกไปคุณจิ๊บก็ลองตรวจดูบ้าง
ค่ะก็คือ ใช่ค่ะก็คือตรวจไปบ้างแล้วสองตัวก็คือตรวจ
อ่า
ตัว N นะคะก็คือในในแร่ธาตุของดินก็คือจะมีตัวที่ตรวจก็คือจะมี เอ็น พี เค ไนโตรเจน
เอ็นพีเคนะครับผม
ฟอสฟอรัส แล้วก็โพแทสเซียม
มี เคเอฟ ซี บ้างไหมฮะ
อ๋อยังค่ะเดี๋ยวต้องโทรสั่ง
เออ
<laughs> ค่ะ
หยอกล้อ
สุดยอดอ่ะสุดยอด
ค่ะ
ครับต่อฮะ
เอ็นพีเค ย่อมาจากอะไรบ้างครับ
ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะคะก็คือเป็นแร่ธาตุที่สำคัญ
อืมครับ
นะคะในในดินที่พืชต้องการนำไปใช้นะคะ
ครับ
ครับผม
ในการเจริญเติบโตค่ะ
อืมนะฮะแล้วแล้วขั้นตอนเริ่มต้นเอาไง
อ่ะเริ่มให้ดูหน่อย
ต้องเอาดินมาทำอะไรก่อน
ก็คือเอาดินนะคะมาสกัด สกัดตัวอย่างนะคะสกัดตัวอย่างแร่ธาตุในดินก่อนแล้วก็นำมาใส่หลอดทดลองแต่ละชนิดแล้วก็ใส่น้ำยานะคะ
ครับ ครับ
อืมอันนี้คือแนะนำให้เกษตรกรทุกคนทำเพื่อจะได้รู้ว่ามีค่าปุ๋ย
ซึ่ง ใช่ค่ะ
เรา
ค่าอะไร
ก็คือ
จะเติมอะไร
ต่ออะไรดีไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าการ ดินแต่ละที่ที่เราจะเพาะปลูกนะคะว่ามันขาดแร่ธาตุตัวไหนเพราะฉะนั้นเราจะได้ไม่ต้องใส่ปุ๋ยตัวใดตัวหนึ่งเยอะเกินก็คือมันจะมีผลต่อการใช้ปุ๋ยแล้วก็คือในเรื่องของต้นทุนการผลิตด้วย
อืม ครับ
ดินบ้าน ที่ของวินฟาร์มเนี่ยมันติดป่าเลยนะมันต้องดีมากสิ
อ๋อมันมันไม่จำเป็นเสมอไปอะค่ะ
มีช้างเดินน่ะมันมีช้างเดินนะ
<laughs> มันมัน
รู้จักช้างไหม
รู้จัก
แป้น
เออ ไม่เอาสิคุณวิลลี่
อะไร
เขามาช่วยเรา
อ๋อโอเคโอเคอ่ะ
ค่ะ
ขั้นตอนเป็นยังไงต่อครับคุณจิ๊บครับ
อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูหน่อยสิ
อ่าค่ะอ่ะ
ครับผม
เออ
ตัวนี้เดี๋ยวเราจะตรวจตัวฟอสฟอรัสนะคะก็
อันเอาไหนฮะ
เอาตัว
อ่ะไหนอ่าเดี๋ยวอันนี้
นี้ค่ะ
อ๋อ
ใช่ไหมฮะ
จะเป็น
นี่น้ำยาตรวจฟอสฟอรัส
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ครับ
ฟอสฟอรัสนี่ถ้าเกิดว่าเรากินเข้าไปปุ๊บฟันเราจะแข็งแรงไหม นั่นน่ะฟลูออไรด์ไม่มีใครแก้ให้ด้วยไม่มีใครมีความรู้เรื่องนี้เลยเหรอ
เออเออ คุณวิลลี่
เฮ้ย
บางอันกูก็ไม่รู้
อ๋อเหรอเหรอเหรอโอ
นี่นี่หยดลงไปในในหลอด
้
ใช่
ทดลอง
ใช่ค่ะ
ครับผมนะฮะแล้วเราก็จะเอาดิน
อ่า
อ๋อยังค่ะเพราะว่าดินเราสกัดตัวอย่างมาแล้วนะคะ
อ่
อ๋อ
แล้ว
า
นี่อะไรครับ
ก็ใส่ เออเป็นผงทำสีค่ะ
ผงทำสี
ใช่ค่ะ
คุณจบเพาะช่างด้วยเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ฮะเป็นสีผสมอาหารใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่อย่าถามเขาเยอะมือเขาสั่นไปหมดแล้ว
ผม
เอาไม่ได้สั่นค่ะ
อ่าเห็นผู้ชายหล่อก็อย่างนี้อ่
นี่สั่นสู้นะ
อ๋อ
อืมทำไมคุณจิ๊บถึงไม่มีแฟนนะครับ
า อ่า
ค่ะเลือกเยอะค่ะ
อ๋อเวลาเขาจะมีแฟนเขาเอามาทดลองแบบนี้แหละ
เลือกเยอะใช่ไหมครับ
ผู้ชายเลยกลัว
ตรวจค่าฟอสฟอรัสก่อน
จริงมาก
หรือว่ามีไนโตรเจนพอไหม
คุณเคยเจอผู้ชายที่มีฟอสฟอรัสสูงไหมฮะ
ยังไม่เคยมาทดลองอะค่ะ
อ่า
อ๋อยังยังยัง
พี่วิลลี่อยากลองไหมคะ
อันนี้อันนี้ อ่าทำไมไม่เอียงมาทางนี้นี่เขามีเมียแล้ว
อ้าว กิรนัน
อ๋อ
โอ้ย
หนูมองไม่เห็นพี่
อ๋อเหรอ
เออ
อันนี้เป็นมือที่สามเลยนะเนี่ย
เออ เออมือที่สาม อันนี้เขย่าไป
อืม
อันนี้ก็เขย่าไปห้านาทีนะคะ
นะฮะ
นี่ใส่ดินไปแล้วฮะ
นี่คือวิธีการเขย่าหรือคุณเขียนอะไรไว้ตรงนี้
ไม่ใช่ค่ะมันเป็นหลัก
อ๋อ
ในการเขย่า
อ๋อ
อันนี้ใส่ดินไปแล้วเหรอฮะ
เออมันเป็นใส่ดินไปแล้วค่ะแล้วก็สกัด ตัวสารสกัดอะค่ะ
อ่า
ละลายออกมา
อืม
อ๋อแล้ว
ใช่ค่ะ
เขย่านานไหม
แล้วก็ไอเนี้ยตัวเนี้ยจะหยอดดินเข้าไปป่ะ
ไม่ค่ะเพราะว่าอันนี้คือน้ำที่ใส่ไปตอนแรกนี่คือเป็นน้ำที่สกัดมาจากตัวอย่างดินแล้ว
อ่
อ๋อโอเคส
ใช่ค่ะ
า
กัดมาเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ตอนเนี้ยเขย่าแล้วสีมันจะบ่งบอกว่าดินดีไม่ดีเหรอฮะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะมันจะมีตัวแถบ แถบเทียบสี
อืม
นะคะ
เทียบสีว่าจะย้อมสีอะไรดี
อ้าวไม่ใช่ นี่ค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นแถบสีของฟอสฟอรัส
ฟอสฟอรัส
ใช่
นะฮะ insert ครับ นี่ฮะคือแถบเทียบสีนะครับว่าฟอสฟอรัสนั้นมีปริมาณแค่ไหนบ้าง
ควงหน่อยไหมควงหน่อยไหมลี่หมุนไหม
นี่นะฮะ
ช็อตหมุนไหมลี่
ฟอสฟอรัสนะครับถ้าเกิดว่ามันออกเป็นสีเข้มๆขนาดนี้เนี่ยก็มี วี เอช สูงมาก
อืม
นะฮะก็จะแปลว่าดีไหม
ค่ะ
อันเนี้ย เป็นไงครับเป็นไงครับ จิ๊บชอบใหญ่เลย
จิ๊บชอบจิ๊บ
อันนี้สีสีอันไหนดีที่สุดครับคุณจิ๊บครับ
เข้มหรืออ่อน
ค่ะมันขึ้นอยู่กับว่าแต่ละพืชค่ะ
อ๋อพืชแต่ละ
อืม
ใช่ใช่แต่ละชนิดก็คือต้องการ
ชนิด นี่หมายความว่าคุณสามารถตรวจปุ๊บแล้วคุณจะบอกได้เลยว่าวินฟาร์มควรจะปลูกอะไรอย่างนี้เลยเหรอ
เอ่อจริงๆมันต้อง เราต้องมีจุดมุ่งหมายก่อนว่าเราจะปลูกอะไรเพราะว่า
อืม
เอ่อพอเราตรวจเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีค่าบอกอะค่ะว่า
อืม
มันเหมาะที่จะปลูกอะไรแล้วก็
ครับ
เราต้องต้องใส่ปุ๋ยเพื่อที่จะ ปลูกพืชแต่ละชนิดที่เราต้องการใช่ค่ะ
ให้ตาม คือจริงๆแล้วที่พี่สมเกียรติบอกก็คือถึงแม้อะไรตรวจอะไรก็แล้วแต่สามารถทำให้มันดีขึ้นได้
อืม
ใช่ครับ
ครับ
ก็เป็นความหวังให้กับทุกๆคน
ครับ
ใช่ครับ
นะครับในระหว่างที่คุณจิ๊บเขย่าอยู่นะครับเราตัดเข้าโฆษณาก่อนนะครับผมเขย่านานมากเลยครับสียังไม่เปลี่ยนเลย
อ่านะครับ ผม สียังไม่มีอะไรเลยนะฮะ
นะฮะ
ต้องเขย่านานไหม
ห้านาทีค่ะ
ห้านาทีเอ้าคุณเขย่าอย่างนี้ไปห้านาทีเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อ่ะสมมุติเขย่าไปห้านาทีแล้วที่คุณเขย่าไปห้านาทีที่มีฟอสฟอรัสอันไหนครับ ที่ที่เป็นวินฟาร์มฮะ
อ๋ออันนั้นเป็นไนโตรเจนกับแอมโมเนียค่ะ
อ่ะ
อ๋อยังไม่ได้ไม่เขย่าฟอสฟอรัสเลยฮะ
ยังค่ะก็นี่เพิ่งทำค่ะ
นี่เพิ่งทำนะฮะ
ใช่
อืม
จิ๊บรู้สึกสบายดีไหมไหนอ้าปากสิมา
อ่า
เดี๋ยวดูดู
ไม่ใช่ตรวจไข้
อ๋อ
แต่ว่าอย่างนั้นจะฉีดสักเข็มไหมครับ
อืมดูสิเล่นกันเข้าไปเรื่อยๆ
อืมเข็มเล็กไม่ชอบค่ะ
อ่าแค่นี้เป็นยาสลบช้างฮะ
อ๋อ
อืม
ได้ความรู้แล้วได้สาระมากเลยนะน่ะ
ได้ครับผม
ได้ได้เยอะ
นี่ได้ใช่ไหมคะ
ทำงาน ทำงานที่ไหนครับทำงานอันนี้
อ๋ออยู่สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองสระบุรีค่ะ
นี่ดูแลฟาร์มไม่ตั้งใจอยู่นี่เป็นพี่เลี้ยงให้
โอ้ โห เป็น
คือคือ
นี่นี่เลย
พี่เลี้ยงคอยดูแลตลอดมาตรวจให้เรื่อยๆเวลาเขามีคำถามอะไรก็มาตอบให้อย่างนี้ใช่ไหมคุณจิ๊บ
ใช่เลยนะ มาเรื่อยๆสามสี่ทุ่มเรียกมาก็มามาตรวจได้ดูได้
เออมาตรวจยาดองเหรอครับผม
เอาเป็นยามค่ะ
เอาเป็นยาเฮ้ยถามจริงคือเวลาหน่วยงานตรงเนี้ย
ครับ
คนที่ทำสมมุติว่าผมไปทำที่ฉะเชิงเทราหรือว่าเขาก็มีหน่วยหน่วยอย่างนี้
ครับ
ใช่ค่ะเออมีสำนักงานเกษตรอยู่ทุกอำเภอทั่วประเทศ
มี พี่อย่าไปอบตนะ
โอ้
ใช่ค่ะอย่าไปผิดนะคะ
เพราะมัน อย่าไปผิดนะอบตไม่ได้นะ
ไม่ได้ใช่ไหม
ต้องสำนักงานเกษตร
ครับสำนักงานเกษตร
เกษตรอำเภอ
อำเภอ
ช่วย
อันนี้คือสาโทที่ทำที่นี่เหรอฮะหรืออะไร
น้ำฮะน้ำน้ำวินฟาร์มฮะ
น้ำ นี่
นี่น้ำวินฟาร์ม
น้ำวินฟาร์มไม่มีความใสเลยเหรอไอ้หอย
สาโทอันนี้อันนี้ธรรมชาติคุณน้ำธรรมชาติที่เราขุดบ่อลงไปไง ที่ผม
สีเป็นอย่างนี้เหรอ
ที่คุณให้ผมเอาปุ๋ยคอกอะลงไปห้าสิบถุงซึ่งตอนนี้สันหลังผมยังเคล็ดอยู่เลย
มันจะช่วยได้ไหมปุ๋ยคอกใส่ลงไปในน้ำ
นี่คือ
ก็ช่วยได้นะคะ
มันก็จะทำให้เรียกว่าปรับสภาพน้ำให้น้ำเนี่ยมันมีแร่ธาตุมากขึ้นที่มันมาจากปุ๋ย
อืม
ซึ่งจะทำให้ไอ้พวกพืชสีเขียวเกิดขึ้นไหม
ค่ะ เกิดค่ะ
เกิด
อืม
คุณเป็นคนพูดน้อยอย่างนี้แหละคุณถึงไม่มีแฟนคุณต้องพูดเยอะๆยิ้มเยอะๆยิ้มเยอะๆนี่ลืมตาอย่างครับเนี่ย
เออ ครับอ่ารีบ ครับผม ยิ้มแก้ม ลืมแล้วครับผม
ลืมตาแล้วนะโอเค
ยิ้มแก้มจะชนตาดำอยู่แล้วฮะ
หนูไม่ใช่คนอกตัญญู อะค่ะอันนี้ก็ ครบห้านาทีแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็มาเทียบสีดู
อ่า
ค่ะ
อ้าวไม่เล่นกับผมซะละดูสิอยู่ดีก็จริงจัง
ค่ะ
เฮ้ยเขาเขาอยู่สำนักงานเกษตรเฮ้ย
ขึ้นมาคุณผู้ชมดูดิ อ๋อโอเคโอเค
อ่า
เขามาเออ
อ่าค่ะ
นี่คือสีที่ออกมาครับ แล้วคุณจิ๊บก็ได้บอกว่า
ค่ะก็
อยู่ที่ปริมาณต่ำมากนิสัยนะครับต่ำมาก
ต่ำ
ไม่ใช่ต่ำกูเองครับผม
<laughs>
เขาโอเคมากนี่คือ
ค่ะ
สีอะไรอ่ะ
นะให้ดู
โอ้โหเฮ้ยต่ำมาก
ต่ำยังไม่ต่ำมากถือว่าโอเคแล้ว
ใช่ อ่า
ต่ำนี่ต้องยังไงต่อคุณจิ๊บแนะนำหน่อยดิ
ค่ะเดี๋ยวมันจะมีตารางเทียบ เทียบบอกอยู่นะคะว่า
อ่ะไหนดูหน่อยสิ
มันจะเป็นตาราง
นี่
จะเป็นตาราง
อย่าพูดตารางบ่อยได้ไหมฮะพวกผมไม่ค่อยชอบ
อ่า
เรื่องตาราง
ผมกลัวอ่าเดี๋ยวเปิดได้เปิดได้เปิดได้ปึ๊บนะฮะ
นะคะ
คุกตารางเนี่ยไม่อยากเลย
อืม
อ่ะก็อย่างนี้นะคะก็คือถ้าเกิดสมมติว่า เราก็ถ้าเราจะปลูกคะน้าปลูกพืชหัวอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะมีตารางบอก
อืม
ค่าเอ็น พี เค เนาะ
อืม
อืม
นะคะก็คือจะบอก
เฮ้ยไอ้นี่เล่มนี้เอาที่ไหนอะ
มันจะอยู่ในกล่องชุดตรวจดินเลย
โอ
แล้วเราซื้อ้ได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
เฮ้ยซื้อที่ไหนอะ
อืม
ค่ะ
หึ
นี่เลย มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้เลย
โอ้มัน
ใช่ค่ะ
ถ้าคุณสนใจนะครับได้เลย
มีอยู่แล้วทั่วไป
ใช่ค่ะ
นะครับโทรมาที่ ศูนย์ สอง เก้า สี่ สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ ถึง ห้า
ครับ
หรือแฟกซ์ มาที่ ศูนย์ สอง ห้า หก หนึ่ง สี่หก
วิลลี่
เจ็ดศูนย์
วิลลี่ถามอย่างเลย
จ้ะ
มึงจะแฟกอะไรไป ก็ถามก็โทรไปโทรไปถามที่ไปแฟกถามทำไมเรา
แฟก แฟก ไปที่มหาวิทยาลัยเกษตรได้เลย
ถ้าแฟกไปเนี่ยเขาจะแฟกเครื่องนี้กลับมาเลย
ครับผม
อ่ะเรื่องนี้เรื่องจริง
ไปเล่นตรงนู้นไปพี่สมเกียรติไป
ตลกตลกชอบอันนี้ชอบเว้ย
เฮ้ย
จอบเลยว่าเอ้าก็ก็ถ้าแฟกไปเนี่ยเขาจะแฟกอันนี้กลับมาเลยเพราะคุณได้สั่งซื้อแล้ว
ผมซีเรียสผมซี ไปเล่นกันทั้งคู่ตรงนู้นไป
เออ
นะ
จริงๆแล้วอ่ะถ้าสมมุติตรงนี้คือต่ำค่าฟอสฟอรัสต่ำก็ปลูกอะไรได้บ้างสมมุติที่บอก
เออเราก็จะมาดูค่ะว่า
อ่า
อ่ะ มันมันปลูกจริงๆอ่ะมันปลูกได้หมดแต่คราวนี้มันคือเป็นคำแนะนำสำหรับการใส่ปุ๋ย
อ่า
ว่าเราเราเราจะต้อง
อืม
ต้องใส่อะไรบ้าง
ใส่ปุ๋ยใช่ค่ะ
อ่าถ้าอย่างนี้ใส่อะไรบ้าง
ถ้าอย่างนี้ค่ะก็คือตัวนี้ต่ำเนาะ
อ่า
เราต้องใส่ฟอสฟอรัสเข้าไป
อ่าเราก็ต้องดูด้วยว่า N อ่ะ N มันสูงหรือต่ำ
อ่า
เนาะก็คือของเราเนี่ย N มันมันสูง
นี่คือ N นี่คือตัว P นี่คือตัว
นี่คือ N คือ ไนโตรเจน
K ใช่ป่ะ
ใช่
นี่ไนโตรเจนเนี่ยสีแบบนี้มันไหนลองเทียบสีดิฮะไนโตรเจนโทษที ไนโตรเจน
แล้วก่อนนะคะ
ไนโตรเจน
อันนี้อะไรอันนี้ฟอสแอมโมเนีย
แอมโมเนียค่ะ
อ่า
อันนี้ค่า pH อันนี้ไม่ใช่
อ่า
นี่ค่ะ
อันนี้ฮะไนโตรเจนของเราอุ้ยไนโตรเจนของเรามันเยอะจังอะ
จริงๆอันนี้มันสีมันมันทิ้งไว้นานนะคะมันก็สีมันก็ก็จะเปลี่ยน
เออ จริงๆแล้วตอนที่ดูคือสีสีอยู่ตรงไหนฮะ
ก็อยู่ที่สูงค่ะ
อยู่ที่สูงอ่าแสดงว่าเรามีไนโตรเจนสูงดีไหมฮะไนโตรเจนสูง
ใช่ ก็เป็นตัว N นะคะก็ดี
ดีเฮ้ยผมมีความหวัง
ค่ะ
จริงๆแล้วการทำเกษตรเนี่ย เอ็น พี เค ต้องสูงหมดเลยหรือเปล่าหรือยังไง
ค่ะ อืมแล้วแต่พืชค่ะพืชบางชนิดก็ ก็ไม่ได้ต้องการตัวใดตัวหนึ่งสูงก็คือมันมันต้องแล้วแต่พืช
ครับ อ๋อ
อ๋อ
ผมก็ว่ามันมันเปรียบเสมือนคนบางทีคนชอบกินเอ็นบางคนไม่ชอบกินเอ็นอะไรเงี้ยมันก็
แล้วแต่ อ่า
ใช่ใช่บางทีก็อยากกินแต่ตัวเดียวอันเดียว
อ่า ใช่นะอ่าเหมือนกันเลย
อ่า ก็แล้วแต่อยากเล่นอย่างนั้นก็เล่นก็เล่นกันไปเล่นกันไปเรื่อยๆสบายๆไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกเอ็นบางคนก็ชอบกินเอ็นบางคนก็ชอบกินเนื้อ
เดี๋ยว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  มัน มันมันเข้าไป มันเข้าไปในเกษตรได้ไงวะไอเอ็น เดียวเนี่ย อันนี้ค่าอะไรนะอันนี้ค่าอะไร
อันนี้จะเป็นตัวไนโตรไนเตรต
ไนเตรต
ก็คือจะเป็นตัว N อีกตัวหนึ่ง
อืมมันมีหลายตัว
ไนเตรตในน้ำสีเป็นยังไงฮะดีไหม
อืม
เอออันนี้อันนี้ไม่ไม่ไม่พบค่ะ
ดีไหมอันนี้ดีไหม ไม่พบนะฮะไนเตรตไม่พบคือไม่มีแต่เราต้องใส่เพิ่ม
ใช่ ใช่ค่ะ
อืมนี่ไม่มีคือสีนี้สีนี้
แปลว่าไนเตรตไม่มี
อืม
บางอย่างก็ไม่ดี
ใช่
อืม
ใช่ดังนั้นต้องเติมไนเตรต
ค่ะ
ครับ
วิธีการเติมไนเตรตก็ต้องมีการย่อยสลายเกิดขึ้นในดิน
สมมุติเรารู้กันหมดแล้ว ตรงนี้รู้หมดแล้ว ดินของวินฟาร์มควรจะมีอะไรปรับปรุงบ้าง
อ่า
คร่าวๆ
ถ้าคร่าวๆนะคะก็คือจากลักษณะของดินเนี่ยก็คือมันเป็นดิน ร่วนก็คือเป็นดินทรายเป็นจะไม่ค่อยอุ้มน้ำเนาะก็คือเราก็ต้องปรับปรุงบำรุงดินก็คือปรุงดินก่อนที่เราจะปลูกพืชนะคะมันก็ต้องใช้ระยะเวลาสักนิดนึงอะค่ะ
อืม อืม อ่า ครับ
อืมปรุงดิน
จะจะปลูกใช่จะปลูกพรุ่งนี้เลยให้ผักมันโตเลยเหมือนของพี่สมเกียรติก็ไม่ได้เราต้องใช้เวลา
อืม
ใช้เวลา
ใช่ แต่พี่สมเกียรติได้สอนเราปรุงดินไปอะไร
ใช่ค่ะ
ใช่ครับผม
เยอะแยะเลยเอามาใช้
ใช่ค่ะ
โอ้โหที่ที่คุณกว่าหกร้อยไร่มันจะใช้อะไรปรุงอ่ะ
ในนี้ได้ อันที่หก หกร้อยนั่นน่ะไม่ใช่ที่ดินฮะ
อ๋อเป็นไร
เป็นที่ตัดเล็บครับมีหกร้อยอันครับผม
นั่นหมายความว่าต้องใช้ปริมาณมหาศาลในการที่จะปรุงดิน
อ๋อ
อืม
มันจะมีพืชอะไรไหมที่หว่านออกไปแล้วก็มันก็สามารถไถกลบไถกลบไถกลบสัก
ขึ้นเลย
อ่าได้
สี่ห้ารอบให้มันปรุงดินเอง
อ่าเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่แนะนำ
มีไหม
ก็จะมี ปอเทืองนะคะพืชตระกูลถั่วนะคะ
ประเทือง
<laughs> ไม่ใช่ปอเทืองค่ะ
ปอเทือง เนี่ยพอจริงจังก็ไม่จริงจังจะเล่น
อย่างไหนเรียกจริงจังอ่า
เออแหมมีแต่จริงใจอะนะผู้ชายคนนี้ไหนดูมือดิ
เออ จริงโจ้ อ่า
นี่จะได้ผู้ชายที่ตัวซนๆนะเนี่ยดูแล้วเนี่ยจะได้ผู้ชายตัวซนๆนะเนี่ยดวงดีดวงดี
เอ้า โกติโกติไม่ว่าง คือไม่ปอโทปอปอปอ
อ่ะ
ปอเทืองปอเทืองค่ะปอโทยังไม่จบ
เทือง ปอโท แหมจะไปเรียนจะไปเรียน
ปอโทเนี่ยมันกระส่วนตัวมีบางคนที่มาขอค่างบประมาณเป็นปอโท
เออ
จริงไหมคะ
มี
อืม
ขอได้ใช่ไหมคะ
เอ้ย
ครับผมเอ้านกบินชนลี่นก
นกบินชนตายแล้วนกดกมากเลยแถวนี้เออ
เออนกดกมาก แล้วนอกจากปอเทืองแล้วมีอะไร
มีอะไรอีกที่สมเกียรติแนะนำได้มา
ก็จะมีเป็นตระกูลถั่วถั่วเหลือง
อืม
ถั่ว
เนี่ย
อืม
เขียวก็คือสามารถ
ถั่วเขียวเนี่ย
ปลูกเสร็จก็เราก็เก็บผลผลิตแล้วก็ไปขายแล้วก็ที่เหลือก็เราก็ไถกลบแล้วมันก็
อืม
ไถกบ
เป็นปุ๋ยใช่เป็นปุ๋ยได้ด้วย
อืม
อ่าพวกพวกตอพวกซังมันมันอย่างที่บอกว่ามันก็ค่อยปรับไปในแต่ละรอบ
กี่ครั้ง อืม
ใช่ค่ะ
อ่า
เช็คได้ตลอด
อ่าคือรอบแรกเราปรุงไปแล้วอ่าเราก็อาจจะมีการปลูกพืชไปไประหว่างปลูกพืชไปรอบแรกอาจจะได้ผลผลิตไม่เต็มที่อ่ารอบสองเก็บเกี่ยวเสร็จเอาอันนี้มีการมาปลูกถั่วใหม่อีก
อืม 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 ครับ อืม อืม
อ่าสลับกันไปแบบเนี้ยค่อยๆฟื้นฟูไปเรื่อย
อืม
ผมถามนอกเรื่องผมไม่ค่อยรู้เรื่อง
ๆอ่ะ
อืม
คนเราเนี่ยเขามีที่เขาอาจจะปลูกนาข้าวปลูกอะไรก็แล้วแต่มาปุ๊บแล้วเขาฉีดยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าไปเยอะใช้เวลานานแค่ไหนกว่าที่จะไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นสถานที่เป็นดินที่ปลูกพวกผักปลอดภัยได้เออ
อ่า อ่า
อ่าสำหรับผักปลอดภัยนะครับมันสามารถที่จะเพาะปลูกได้เลยเพราะผักผักปลอดภัยเนี่ยมันยังมีการใช้ปุ๋ยยังใช้ยาฆ่าแมลงได้อยู่
อืม
มันมันไม่ผิดในข้อกำหนดในการยื่นขอมาตรฐานตัว จี เอ พี แต่สำหรับถ้าเราจะปรับเปลี่ยนในเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันต้องมีระยะทิ้งไว้อย่างน้อยเนี่ยคือประมาณปีครึ่งเรียกว่าอยู่ในระยะปรับเปลี่ยน
อ๋อ
อืม
ในระหว่างนั้นคุณก็อาจจะ
ทำผักปลอดภัยไป
ก็ก็ทำผักปลอดภัยอ่า
ทำผักปลอดภัยไปแล้วก็ปรุงดินไปแล้วก็กลบไถกลบอยู่อย่างนั้นน่ะอยู่
ใช่ครับ ใช่
อืม
ประมาณปีครึ่ง
ใช่ครับผม
โอเค เหนื่อยอะเหนื่อยเฮ้ย
ไม่แต่ถ้าไม่เริ่มมันก็ไม่เกิดเว้ยลี่
ไม่เป็นไรตรงนั้นไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นอ่ะสารเคมีมันไม่มีเลยอย่างเดียวเลยลงไผ่ไปเยอะแยะมากมายช้างเอาไปแดกหมด
ครับผม
ตอนนี้ลำบากใจช้างลงมาดึงไปหมดเลยอ่ะ
นี่ บอกเลยตอนนี้ช้างไม่ต้องไปไหนเองมีคอปเตอร์ไม้ไผ่แล้ว <laughs> กินได้
อ๋อ มากันเต็มๆเลยเพราะฉะนั้น
กินไปจนเป็นคอปเตอร์ไม้ไผ่แล้ว
ทุกคนสามารถที่จะหลอกดินได้แล้วก็ปรับปรุงดินของของพื้นที่ตัวเองได้หมด
ใช่
ครับ
ถูกไหม
ครับผม ใช่ครับ
ดังนั้นถ้าไล่ไล่ขั้นตอนมาก็คือไล่จากพวกตระกูลถั่วก่อน
อ่า
ใช่ครับ
ตะกี้มีปอเทือง
อ่า
มีพวกถั่วเหลืองมี
ถั่ว
อ่า
พวกอะไรต่ออะไรหลายๆอย่างปลูกพวกนี้ไปก่อนเลย
เขียว ใช่ครับผม ครับ
อ่า
แล้วก็เก็บผลผลิตไปแล้วก็กลบไถกลบไถไป
อืม
ใช่ครับ
อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ดินดีขึ้น
ครับ
ใช่ครับ
มันจะร่วนแบบของพี่เลยปะ
ใช่ครับ
กี่
อืม
หรือว่าถ้าถ้าถ้าเรารีบเนี่ยเราก็บอกเราก็เอาหน้าดินเนี่ยมาในส่วนหนึ่ง
ปี
แล้วมาปรับปรุงปรุงดินแล้วเราก็ปลูกทำเป็นชั้น อันนี้สามารถที่จะ
อ่า
อ่ะมีที่ปุ๊บเนี่ยแล้วคุณยกลอยขึ้นมาคุณก็สามารถทำได้เลย
ทำลดระยะ ใช่ครับ ทำได้เลยอ่า
อ่าไม่ต้องไปปรับดินข้างล่าง
อ่า ไม่ต้องปรับดิน
ใช่
แบบนั้นก็ง่าย
ข้างล่างก็ง่ายกว่าอะไร
ง่ายขึ้น
เดี๋ยวต้องพาเขาอะ
เงี้ยครับ
ไปช่วยเราที่วินฟาร์มซะแล้ว
จิ๊บอะเหรอ
ใช่ ให้ให้ตรวจดินทั้งสิบไร่ทีละทีละเม็ดอะ
ทีละเม็ดทีละเม็ดเลย
ทีละเม็ด ครับ
เฮ้ยดีดีดีโอเคเพราะฉะนั้นมีความหวังแล้ว
ลี่ อ่า
ดินเราก็ต้องเติมบ้างแล้วก็ต้องปรับหน้าดินเท่าที่คุณดูแล้วเนี่ยฮะเป็นยังไงบ้างพี่สมเกียรติเออ
อ่า
อันเนี้ย
ในประสบการณ์ของพี่
คุณดูดิน
ถ้าใช้ระยะเวลาในการปรับเปลี่ยนเนี่ยคืออย่างน้อยต้องมีระยะเวลาหนึ่งปีขึ้นไป
อืม
อ่า
ในการที่จะ
ในระหว่างเนี้ยไม่ควรจะต้องทำอะไรนอกจากปรับดินเลย
<laughs> ทำไปด้วย หมายความว่าเที่ยวแรกอาจจะอย่างที่บอกว่าอ่าหว่านปอเทืองไปปอเทืองปอนั่นแล้วเราก็ไถกบเลย
ทำไปด้วย อืม อ่า
พอไถกบเสร็จเราก็มีการเหมือนกับว่าปลูกพืชได้
อ่า
แต่ทีนี้พืชเนี่ยผลผลิตบางทีมันอาจจะได้ยังไม่เต็มที่
ครับ
ครับ
อ่าไม่ใช่แบบว่าทั้งปีเลยเนี่ยทำแต่ปอเทืองอย่างเดียว
อืม
ควรที่จะปลูกพืชไปด้วย เพื่อจะได้ลองดูว่าดินเนี่ยมันเริ่มใช้ได้หรือยังมันเริ่มดีหรือยัง
โอ
ครับ
้ดูจากพืชที่ปลูก
อ่า ใช่ครับผม
ว่าดินใช้ได้ไหม
อืม
อ่าแต่ทำว่าจะให้ดีเลยนะก็หนึ่งปีผ่านไปเนี่ยมันจะค่อยฟื้นฟูไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
อ่าเรามีธาตุอาหารอะไรแล้วก็เอาใส่ไปมีเศษใบไม้อะไรก็ใส่ไปได้ เวลาเราตีใช้ใช้โรตารี่ตีเนี่ยมันจะมีการเรียกว่าปรับสภาพดินไปเรื่อยๆอ่าจะเป็นลักษณะนี้
อืม ถ้าอย่างนั้นเนี่ยฮะ
เดี๋ยวเราไปกินสาโทกันเนาะ
ไป ลี่
น้ำ
มามานี่
น้ำจากฟาร์ม
ผมบอกเลยนะฮะหลังจากดินแล้วเนี่ย ผมไปตรวจอันนี้
นี่คือน้ำที่เราเราขุด
ว่า
ลงไปหกเมตรนะครับทำเป็นบ่อแล้วเราก็ให้น้ำฝนเป็นคนเติมนี่คือน้ำฝนล้วนๆกับดินผสมกัน
ครับ อืม
นี่ใส่ยีสต์ลงไปด้วยป่ะถึงสีอย่างเงี้ย
ใส่ปุ๋ยปุ๋ยคอกฮะ
อ๋อใส่ใส่ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยปุ๋ยคอกฮะน้อง ไปกับพี่ไหม
ขอบคุณคุณจิ๊บมากนะครับเพื่อนผมเป็นอย่างนี้แหละครับ
ครับผม
จริงๆต้องขอโทษด้วยแต่จะมีความบันเทิงมากมาย
ขอบคุณนะฮะขอบคุณนะ แล้วเดี๋ยวเราลองไปตรวจค่าน้ำกัน นะครับ
นะฮะนี่อย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code ของจิ๊บเขาด้วยนะ
จ้ะ ไม่ได้เปิดกล้องแล้วยัง หั่นตะไคร้ ปั่นตะไคร้ ปาตะไคร้
Subscribe ใช่ อย่าลืมติดตาม
Saranair Channel นะฮะ กด subscribe ได้เลยนะฮะ อย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ครับ แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ครับ